ในยุคสมัยที่การทำงานแข่งขันกันสูง หลายคนมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับงานจนละเลยสุขภาพและชีวิตส่วนตัว หลายคนพยายามหาทางสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิต แต่ก็ยังไม่เจอวิธีที่เหมาะสมสักที ในพอดแคสต์NewVeerachaiวันนี้จึงขอเสนอแนวคิดใหม่ที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ โดยไม่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียสุขภาพและความสุข โดยเนื้อหาในวันนี้จะแบ่งออกเป็น เก้า เคล็ดลับสำคัญ ซึ่งเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีเวลาให้กับครอบครัวและเพื่อนฝูง ดูแลได้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต และท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต โดยไม่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียความสุขใดๆครับ เคล็ดลับที่หนึ่ง บริหารเวลาของคุณให้ดี โดยแบ่งวันของคุณออกเป็นช่วงๆ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงวางกลยุทธ์ ช่วงเวลานี้คุณจะทำงานที่สำคัญต่อการวางแผนระยะยาว ใช้เวลาอย่างน้อย สาม ชั่วโมง ห้ามเช็คอีเมล ห้ามคุยกับเพื่อนร่วมงาน และห้ามฝันกลางวันว่าจะทานอะไรเป็นมื้อกลางวันอีกด้วย ช่วงที่สอง เรียกว่าช่วงกันชน จุดประสงค์ของช่วงนี้คือการจัดการกับงานเล็กๆน้อยๆ เช่นการตอบอีเมล หรือโทรศัพท์หาคนสำคัญต่างๆ ช่วงที่สาม ช่วงพัก ความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานหนักตลอดเวลา คุณต้องปล่อยให้สมองของคุณได้พักผ่อนและชาร์จพลังบ้าง เพื่อที่คุณจะได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและมีสมาธิ เคล็ดลับที่สอง การสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตนั้นเป็นเรื่องหลอกลวง คุณจะพบว่ามันยากที่จะหาจุดสมดุลระหว่างงาน ครอบครัว เพื่อนฝูง สุขภาพ และเวลาส่วนตัว ดังนั้นคุณอาจตัดสินใจจัดสรรเวลาและพลังงานให้เท่ากันในแต่ละส่วน ปัญหาคือเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะใช้ทรัพยากรมากเกินไปจนรู้สึกท้อแท้ ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นเพียงเพราะคุณพยายามสร้างสมดุลให้กับเวลาของคุณในทุกด้านของชีวิต ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเมื่อคุณจงใจสร้างความไม่สมดุล แล้วทุ่มเทเวลาและพลังงานไปยังหนึ่งหรือสองส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ช่วงเวลาที่แตกต่างกันในชีวิตจะต้องการระดับพลังงานที่แตกต่างกันออกไป และนั่นไม่ใช่เรื่องผิดปกติ จุดประสงค์ของการสร้างความไม่สมดุลอย่างตั้งใจ ก็คือเพื่อให้คุณสามารถทุ่มเทพลังงานไปยังจุดที่คุณต้องการให้สำเร็จ เคล็ดลับที่สาม หลีกเลี่ยงการตั้งเป้าหมายมากเกินไป การมีเป้าหมายมากเกินไปหมายถึงการมีกลยุทธ์และอุปสรรคมากเกินไปด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้พลังงานของคุณหมดลงอย่างรวดเร็ว และทำให้คุณล้มเลิกความตั้งใจไปเสียก่อนได้ เคล็ดลับที่สี่ สร้างทุกอย่างให้เป็นกิจวัตรประจำวัน การทำงานของคุณจะลำบากมาก ถ้าคุณไม่มีกิจวัตรประจำวันที่ดี คุณต้องมีกิจวัตรประจำวันสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่การนอนหลับไปจนถึงเวลาทำงาน เคล็ดลับที่ ห้า สร้างตารางเวลาประจำสัปดาห์ ให้ลองสร้างตารางเวลาประจำสัปดาห์ของคุณออกมา มันจะเป็นเหมือนสถานการณ์ในอุดมคติที่คุณสามารถทำงานทุกอย่างให้เสร็จลุล่วงได้ เมื่อคุณเริ่มออกแบบตารางเวลาประจำสัปดาห์แล้ว คุณจะสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่าแผนของคุณนั้นเป็นไปได้จริงหรือไม่ หากแผนนั้นไม่สมจริง เป็นไปได้ยาก คุณจะไม่สามารถหาพื้นที่ใดในปฏิทินรายสัปดาห์เพื่อใส่งานบางอย่างลงไปได้ คุณควรทำสิ่งนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ของคุณเสมอ เคล็ดลับที่ หก หลีกเลี่ยงการมุ่งเน้นไปที่งานที่เกี่ยวข้องกับจุดอ่อนของคุณ งานส่วนใหญ่ที่คุณทำควรใช้จุดแข็งของคุณเป็นหลัก ไม่ใช่จุดอ่อนของคุณ เคล็ดลับที่ เจ็ด คุณได้รับอนุญาตให้พูดคำว่าไม่ เมื่อมีคนมาชวนคุณไปที่ไหนสักแห่ง หรือเมื่อมีคนมาขอให้คุณรับปากที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ พยายามพูดว่าไม่บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เคล็ดลับที่ แปด อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน เพราะเมื่อคุณแบ่งความสนใจออกไปหลายทิศทาง คุณจะไม่สามารถทุ่มเทให้กับงานใดงานหนึ่งได้อย่างเต็มที่ คุณจะกลายเป็นคนที่ทำงานมากเกินไปจนเหนื่อยล้า จนอาจเกิดภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์ได้ ท้ายที่สุดคุณจะไม่เชี่ยวชาญอะไรเลย แต่แค่ทำหลายๆอย่างได้แบบครึ่งๆกลางๆเท่านั้น เคล็ดลับที่ เก้า ยอมรับว่าบางงานจะไม่เสร็จสมบูรณ์ และนั่นเป็นเรื่องปกติ หลายคนเชื่อว่าพวกเขาสามารถทำทุกอย่างได้ และทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อไล่ตามทุกอย่างที่อยู่ในรายการของตัวเอง พวกเขาจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำได้อย่างรวดเร็ว เพื่อจะได้เคลียร์มันออกไปให้พ้นทาง ซึ่งจะทำให้ภารกิจเชิงกลยุทธ์ของพวกเขาตกอยู่ในอันตราย ท้ายที่สุดแล้วงานบางอย่างจะต้องหลุดมือไป แต่อย่างไรก็ตามงานที่มีความสำคัญต่อแผนการระยะยาว ไม่ควรจะต้องเป็นงานที่ต้องถูกละเลย จาก แปด เคล็ดลับสั้นๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ช่วยคุณสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ พยายามจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากจำนวนชั่วโมงที่คุณทุ่มเทให้กับงาน แต่วัดจากที่ผลลัพธ์ที่คุณได้รับ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องมีความสุขกับชีวิตที่คุณเลือก สำหรับในวันนี้ผมNewVeerachaiขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ